มาแล้วเนาะกับทักทายสบายดีกันอีกรอบเด้อกับช่วงของฮานอยเนาะมื้อนี้กะ มาพอกันอีกเนาะเป็นรอบที่สองแล้วก็เนาะพี่น้องเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะท่านใดที่เข้ามาก็บ่ทันได้กดติดตามเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดติดตามไว้นำเด้อเนาะแล้วก็ฝากร้านมั่งมีหกหกหกไว้นำเนาะพี่น้องเนาะโอนเทโอนจริงเนาะบ่มีคำว่าผิดหวังเนาะเข้าไปแล้วก็ เนาะ สบายใจหายห่วงเนาะพี่น้องเนาะทางร้านก็ให้ มีให้บริการทุกๆแนวทางเด้อบ่ว่าสิเป็น เนาะทั้งหุ้นทั้งฮานอยทั้ง เนาะหวยพิเศษเนาะพี่น้องเนาะก็คือฮานอยนี่ก็ก็สิมีฮานอยกาซาดฮานอยพัฒนาฮานอย ฮานอยเฉพาะกิจเนาะ ท่านใดที่ว่าหาร้านที่จะซื้อจะจิ้มบ่มีเนาะก็ให้เข้ามาตรงที่คอมเมนต์หวานใจได้เลยเนาะหวานใจก็สิวางทางเข้าให้เนาะ ก็คือบ้านมั่งมีหกหกหกเนาะพี่น้องเนาะ ก็กดเข้าไปตรงคอมเมนต์ก็สิมีเนาะที่เป็นภาษาอังกฤษเนาะก็กดที่ที่เป็นภาษาอังกฤษเข้าไปทักไลน์หาแอดมินได้เลยเนาะก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของน้องหวานใจเนาะพี่น้องเนาะเข้าไปให้กำลังใจกันในเด้อเนาะกับบ้านมั่งมีหกหกหกโอนเทโอนจริงบ่มีคำว่าผิดหวังเนาะ เข้าไปแล้วก็ บ่ให้ มี แบบว่ากังวลในเรื่องของถึกแล้วบ่ได้เงินเนาะคืออันนี้คือตัดปัญหาได้เลยเนาะท่านใดที่เข้าไปแล้วเนาะถ้ามีแบบว่า เพิ่น เฮาถึกเนาะแต่ว่าเพิ่นนั้นอาจสินานโอนหรือว่าจังใดเนาะก็ให้เนาะทักเข้าหาได้เลยเนาะก็คอมเมนต์เข้ามา หาหวานใจได้เลยเด้อแล้วก็เนาะมา สอบถามได้เลยเนาะท่านใดที่ว่ามีอย่างอยากถามก็ให้สอบถามกันเข้ามาเนาะบ่เป็นหยังเด้อ มาเบิ่งแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะหวานใจเฮ็ดได้ห้ากับหกเนาะมื้อนี้หวานใจให้ห้ากับหกเด้อแนวทางฮานอยมื้อนี้เนาะ <coughs> กระจอให้เนาะก็มีห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดเนาะ ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าเจ็ด แล้วก็ห้าแปดเด้อจอหกก็มีหกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า แล้วก็หกแปดเนาะ หกสอง หกสาม หกสี่ หกห้า แล้วก็หกแปดมื้อนี้หวานใจให้ห้ากับหกเด้อฮานอยเนาะท่านใดที่เข้ามาแล้วก็ขออวยพรให้เฮงเฮงปังปังเด้อบ่ว่าท่านสิจิ้มสิเจาะตัวใดก็ภาวนาให้มาตัวที่น้องหวานใจได้เนาะเฮ็ดออกมาให้เนาะก็ ขอให้แตกทั้งบนทั้งล่างจักสองหน่วยก็ยังดีเนาะพี่น้องเนาะสามารถไปพิจารณาได้ทุกๆแนวทางของฮานอยเนาะพี่น้องเนาะกับ บ่ว่าแต่สิเป็นฮานอยสามัคคีฮานอยกาซาดฮานอยพัฒนาฮานอยเฉพาะกิจ พิเศษปกติ วี ไอ พี เนาะอันใดที่มักใน แนวทางของฮานอยนะก็ไปลองจับจองกันได้เนาะและก็สำหรับท่านใดที่ว่าหาร้านที่จะซื้อจะจิ้มเนาะกับฮานอยที่น้องหวานใจได้เว้ามานั้นเนาะก็ บ่ฮู้ ร้านที่จะจิ้มเนาะให้เข้ามาตรงที่หวานใจได้วางไว้ให้เนาะตรงคอมเมนต์เด้อเข้ามาแล้วก็ขอให้มีแต่ความสุขและก็ความมั่งมีคือกับซื้อร้านเนาะเพราะว่าท่านสิมา ในแนวทางของหุ้นฮานอยหรือว่าลาวเนาะก็ขอให้เฮงๆปังๆกันทุกๆท่านเด้อเนาะสำหรับคลิปนี้ก็เนาะขอจบเพียงเท่านี้เด้อขออวยพรให้ทุกๆท่านเนาะที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามา ให้กำลังใจน้องหวานใจเนาะขอให้เฮงเฮงปังปังกับแนวทางฮานอยมื้อนี้เด้อขอให้ทุกๆท่านจงโชคดี